เดียวสั้นๆ คือข้าวออกสุดโคนรวง ข้าวออกสุดโคนรวงเนี่ย ผมก็ย้ำแล้วนะครับเนี่ยมันทำให้ เวลาเก็บเกี่ยวนะครับ จะได้ผลผลิตดีเห็นไหมครับเนี่ยคือข้าวออกสุดโคนรวงครับ นะแล้วดูครับปลายรวงเม็ดเต่ง จะเกี่ยววันที่ 5 อยู่แล้วครับ ยังออกต่อเนื่องเลยครับ นะฮะ ดูครับ ต้นยังเขียว ปลายธงยัง เขียวอยู่เลยครับนะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีก นี่ครับอีกหนึ่งต้นครับ ข้าวออกสุด โคนรวงครับนี่ครับ ดูครับ โอ้โห เนี่ย นะฮะ การที่เราได้ใช้สารปรับสภาพดินบานเย็น เข้ามาร่วมนะครับ คุณดูเอาครับ ดูความยาวครับ นี่ครับปลายนิ้วครับ ดู ถ้า ล้นนา คำว่าข้าวล้นนาต้องมีรวงแบบนี้ครับ นะรวงแบบนี้เม็ดแต่งอย่างนี้ นะฮะ ดูครับ อย่างนี้บอกได้เลยว่า20กว่าละแง้แน่นอนครับ นะ แล้ว20กว่าละแง้ก็คือ200กว่าเม็ด อันนี้ชัดเจนเลย เกือบทั่วทุ่งเลยนะครับดูครับ ดูครับนี่ครับ ดูเอาครับ นี่ครับ นี่ครับรวงหนึ่งครับ20กว่าละแง้ที่ผมบอก มันเป็นเรื่องจริงครับนะครับ ไม่ได้พูดเล่นๆครับดูครับ มันเกิดจากอะไรครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ